จูนรถมาแล้วนะครับผม โอเคปะ เฮ้ย มา โอ้แม่งนำกู มันนำผมไปแล้ว อุตส่าห์จูนรถมาใหม่เพื่อน อะไรวะเพื่อน โอ้ไม่ทันนะไม่ทันละ โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกม Apex Racer นะครับผม ซึ่งเป็นเกมคล้ายกับ Pixel Racer ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ มันจะเป็นแบบ แนว Pixel นะครับผม แล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลย นี่นะครับผมภาพมันก็ จะเป็นแบบ Pixel นะครับผม นี่นะ ก็มีให้ปรับกราฟิกนะครับ Race ก่อนนะครับผม โอ้ นี่นะ Casual Race ระดับง่าย เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่น ให้เงิน สามหมื่น บาทต่อครั้งนะครับ ไปลุยกัน โอ้ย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  สามเริ่ม ไปเลย ทำไมรถกูอืดจังวะ เอ้ย ไม่มีเทอร์โบด้วย โอ้ ตามไม่ทันว่ะ โอ้ รถนายแรงเกิน เพื่อน โอ้ ไม่ทันแล้วอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องวิ่ง วิ่ง <laughs> วิ่งถึงเส้นชัยนะ อ๋อ ให้เราเปลี่ยนเกียร์เองด้วยเหรอ โอเค ก็ว่าเราทำไมช้าช้า <laughs> เกียร์เอาใหม่เอาใหม่ ต้องชนะ race แรกแล้วก็ต้อง ชนะไปเรื่อยจนถึง race สามก็น่าจะได้เงินสูงนะครับ โอเคไป เลยครับ เออ แต่เราก็ยังช้ากว่าอยู่ดีนี่หว่า <laughs> โอเคไป โอ้โห แม่งมันเร็วจังวะเพื่อน โอเค โอเคไปครับ ผมก็ไล่เกียร์ไม่ค่อยเก่งด้วย โอเค น่าจะสุดท้ายแล้ว แพ้อยู่ดีว่ะแม่ง <laughs> โอเค เดี๋ยวพาไปดู เอ่อ option อื่นนะครับผมก็มี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย การสุ่มเหรอ สุ่มรถเหรอทุกคน เฮ้ย ระดับห้าดาวด้วย เดี๋ยวเราจัดไปเลยเรามีสอง สองพันห้า เรียบร้อย ได้ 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 สุ่มแล้วเหรอวะ ไหน รถเราอยู่ไหนวะ ไปเฮาไปดูซิ โอ้ย A E C สี่สามสี่นะครับ อืม อุ๊ย ระดับห้าดาวเลยเหรอ นี่สองดาวเอง เราใช้รถคันนี้อยากใช้อะทำไงอะ อ๋อ มีการเซลล์ขายด้วยนะครับผม ผมขอใช้คันนี้นะครับ My God dealership นี่อะไร ซื้อรถเหรอ พาไปดูนะครับผม อ๋อ นี่ก็จะเป็นรถนะครับ รุ่นต่างๆ ว้าว นี่นะ โห ใช้เงินแบบแพงมาก นี่ครับ โอ้โห คล้ายๆ ลัมโบ <laughs> หนึ่งล้านสองแสน นี้หนึ่งล้านสี่ ล้านสาม อุ้ย นี่โคตรเท่เลยทุกคน ล้านสี่นะครับ โอเค หกแสน my god สี่แสน โห เฮ้ย รถอเมริกัน อเมริกัน เอ่อ เก้าแสน สัญชาติอเมริกัน อันนี้อะไร เยอรมันเหรอ เฮ้ย โห มี มีแต่รถล็อกๆนะครับผม น่าจะต้องเล่นไปเรื่อยๆ โห หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน ร้อยห้าสิบล้าน โอ้ my god แพงที่สุดนะครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบล้าน โอ้ my god พอไปดูช็อปนะครับผม มีอะไรบ้าง วิชวล อ๋อ เป็นการแต่งรถนะครับผม ก็สามารถเข้ามาแต่งได้นะ แต่ผมไปเล่นกันเลยนะครับ ไปด่านที่ยากกว่าเดิมแล้วกัน นี่นะ โจรถมาแล้วนะครับผม โอเคปะ เฮ้ย มา โอ้ แม่ง นำกู มันนำผมไปแล้ว อุตส่าห์จูรถมาใหม่เพื่อน อะไรวะเพื่อน โอ้ ไม่ทันนะ ไม่ทันละ เออ เฮ้อ โอเคนะครับผม ก็เกมนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ อุ๊ย อันนี้อะไรเนี่ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งจบ อุ๊ย อันนี้สกินรถป่ะ โอเค เกมนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝาก Apex Legends ด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ เอฟ ซี ขอมานะครับผม ก็คล้ายๆกับ Pixel Racer นะครับผม ก็รายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับ มันเป็น Pixel เหมือนกันนะ โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อยากให้รีวิวเกมอะไรก็บอกนะครับ บ๊ายบายครับ